ใจสันลงละแห่เพิ่น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ได้มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะคะ
เป็นหนาวค่ะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้ยหนาวแถวพ่อแม่พี่น้องเลย อากาศเย็นเย็นไหม อากาศเย็นแห้งโพด จนสั่นดอดดอดดอดแหม มาถึงก็นั่งกองไฟก่อนนะคะ เพราะว่าหนาวมากเลย
ยาวๆเนาะไฟเนาะ
เนี่ยนั่งกองไฟฟิงไฟก่อนนะคะ ดูย่าภา นู่นค่ะ บ้านเจ้าสาวอยู่ข้างในนู่นนะคะนู่น โอ้ยหนาว เจ้าบ่าวกำลังลงจากรถนะคะ คุณ FC นู่นเจ้าบ่าว แต่งตัว ยายกำลังเตรียมชุดให้นะคะ โอ้ยหนาว เนี่ยตั้งขบวนนะคะ จะแห่เจ้าบ่าวนะคะ นี่นะคะเจ้าบ่าว
ใส่ผ้าขวัญตัวนั้นเอาไปใส่ผ้าขวัญนั่นเลยแค่ไหน
รถแห่เจ้าบ่าวนะคะ
โอ้ยสร้างคนเอาอันนั้นมา
ยาพาเอาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะใช้จ่ายเพื่อเปิดทาง
รถแห่เจ้าบ่าวนะคะรถแห่เจ้าบ่าว
วันนี้น้องเรื่องพานี้ที่ไม่เอาแล้ว
ประเพณีบ้านเรานะคะคุณ FC
แก่ใจ ที่เป็นชายชาตรีควรรู้จักในประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งสินสอดจะแพงที่ก็ยอมจูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรำด้วย วันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร พี่ก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักษาชายเรื่องพานี้พี่ต้องมาขอแต่งสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้พี่สุนวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน จะใช้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหาหัวหน้าแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
อยากกินร้านดังแต่ไม่อยากไปต่อแถวยาวๆต้องกดเข้า LINE MAN สิเพราะที่ LINE MAN
เอา
มาแล้วน้องแก้วรำด้วยวันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร ที่แรกผมจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องมีอับอายพี่เป็นชายชาติไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สังคู่ใส่ตู้เซฟบอกมาพี่สุนวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน
เข้าทางไหนขึ้น
จะใช้จ่ายเพื่อเปิดทาง
มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะคะ ประเพณีบ้านเรานะคะคุณ FC
มันให้เจ้าบ่าวขึ้นมันจังน้อยมันสิโจ๊กเจ้าบ่าวสิโจ๊ก
เอาข้องกับเขานะ
สองละเออ
บอกเอานะเด้อบอกเอานะเนาะ
แม่เฒ่าแม่ใส่แม่เฒ่าอ้ายลูกไข่หดแล้วแม่เฒ่าแก้วไปหุ่นลูกใส่
ประเพณีบ้านเรานะคะคุณ FC.
ผ่านด่านแล้วนะคะคุณ FC ประเพณีบ้านเราประมาณนี้นะคะทุกคน
แม่ใหญ่แม่ใหญ่อันลง ให้เฮาเราเลือกจานมาเลย อันนี้ให้ใหญ่ตุ่มเอาอยู่
ย่าก็นั่งอยู่มุมนี้นะคะ วันนี้ย่าลืมแว่นตา นี่ก็เป็นบ้านเจ้าสาวนะคะคุณ FC ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ วันนี้ก็ ย่าภาและก็ป้าออนก็มาร่วมงานมงคลนะคะ งานแต่งหลานนะคะ หลาน